ซ้ำกันแล้ว
อุ้ยพระเอกเบิร์ด
ปิดลำโพงอันนี้สองอัน
เพียนพี่พ่อยพี่พ่อยสิ
เอากอดข้อกอดข้อกอดข้อเพิ่มพลังหน่อยเร็วเร็ว
อย่าหอมอย่าหอม
ตื่นไหมเบิ้ง
ตื่นไหม
เสร็จแล้วผมบูมา
หนูชื่อยายา น้องเพชรหรือเปล่าทำไมหน้ายาวๆ ไอ้น้ำนึง
บ๊ายบาย
สรุปแล้วน้องเพชรหรือน้อง
น้องเพชร
แค่แม่มเองนะเหมือนบอก
พ่อแม่ผมได้พูด
น้องเพชรเพราะว่าน้องเพชรหน้ายาว
มีวิทย์ตัวพ่อยขนาดมีวิทย์หลงหลาน
แสดงว่าพี่วิทย์ก็ลง
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
ได้
บ๊ายบายก่อน
เราตื่นไหม
เออคนของซอยในเด้อเพลงอะไรงงอยู่
เป็นมือยัง โอ้ยมือเป็นยังไง
คนของซอยเนี่ยครับ
มันคืออะไร
เวทีไปคุณ ตื่น ใครอ่ะ ใครอ่ะ
หนาเอโอเลยไม่ตื่น
สวยมากเลย
ใส่ชุดเจ้าหญิงเหรอคะใส่ชุดนางฟ้า นางฟ้า ขอบคุณคุณยายหน่อยคุณยายขอจับมือ คุณยายหน่อย
คุณยาย
เฮ้ย ตื่นยายแจก
ป้าป๊า ป้าป๊า ป้าป๊า
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
ป้าป๊า
บ๊ายบายก่อนจะพาคุณพาไปบ้านบ๊ายบายก่อน
น้องเพชร
จะพาไปบ้านบ๊ายบายก่อนจะพาไปบ้านบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
จุ๊บก่อน
จุ๊บด้วย
จุ๊บจุ๊บ
บอกง่ายแท้
จุ๊บจุ๊บทำไมตาหนูเหมือนพี่อาร์ตเลยลูก
ลูกพี่อานยังมา
บ๊ายบาย
นี่ยังนี่โอเค
mini heart mini heart ก่อน mini heart ก่อน mini heart ก่อน
ทำไงอ่ะ
mini heart ก่อน mini heart ก่อน
ประเทศลาวเขาโอ้ยประเทศลาวเขาจะว่าหยังนอมันนั่นชายังก่อน
ใช่ส่งใจ
บ่
ยิบยังไง
ชาบิดหัวนม เอาอีหลี
ยิบหัวนมหน่อย
หยิบหัวนมหน่อยไปถ่ายรูปมันนั่นเขาว่า
ป้าป้าป้าเราพ่อมาแล้วไปบ่
ยัง
เราพอมาไปเลยบอก
เชื่อบ่ อ้าว
ไรบอกอะไรให้บอกได้ถอ